เอาอะไร
คือว่าจะ
เราไม่ขายเหล้าไม่ขายเบียร์ให้กับวัยรุ่น
ไม่เอาเลย
บุหรี่ก็ขายไม่ได้นะ ท่าทางเธอเหมือนยังไม่บรรลุนิติภาวะนี่
ก็คือขอ โค้กกระป๋องนึงกับ ถุงยางโคเล็กครับ
โคกกับอะไรนะ
อ๋อโค้กกับถุงยางโคเล็กครับ
โคกกับอะไรนะพูดดังๆหน่อยสิไม่ได้ยิน
ถุงยางโคเล็กครับ
ไม่น่าเชื่อ ติ๋มติ๋มแบบเธอ เธอบอก correct ใช่ไหม
3 ครั้งแล้วครับ
รอสักครู่นะ เอาละจ้ะ เราได้ตัวแล้วนะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณคือผู้โชคดีในการซื้อถุงยางโคเรกของเรา เป็นคนที่10 ล้านพอดีครับ หลังจากที่เรารอมานานถึง1 สัปดาห์เต็มๆครับ
คุณใช้ถุงยางโคเร็กมานานกี่ปีแล้วคะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นประธานนะครับ ของบริษัทโคเรกนะครับ ผมก็จะมอบตำแหน่งสำคัญสำคัญให้เลยนะครับ ก็คือราชาโคเรกครับ แล้วก็ยังมีนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทเรา1 ปีเต็มครับ เดี๋ยวแต่
รู้สึกไงบ้างคะที่ได้เป็นราชาโคเร็กอะค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะฮะ
What's it all about?